กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน วันนี้พอเที่ยงพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขกับพ่อแดงเนาะครับผมเนาะ เลขผีหัวขาดไปนั่งเอากับผีหัวขาดครับผมงวดที่ผ่านมา2424ตัดเลนเขาเต็มๆเลยครับผมท่านผู้ชม ต้องมาตามอีกเลยครับผม บ่แน่บางครั้งเพิ่นจะฝันตั้งแต่ชนวีกเลย เลขเขาจ้าจ้าจังๆกับหลายงวดอยู่ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาติดตามอีกครั้งหนึ่งกับพ่อแดงเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวไปถามเบิ่งนำกันว่าจะเลขเป็นความฝันหรือเป็นเลขผีหัวขาด จะเป็นเลขตัวใดชุดใดให้พี่น้องไปฟังจากปากพ่อแดงเองเนาะครับผมเนาะไปครับบ่หลายบ่หลายไปยายห่างเดี๋ยวพ่อเที่ยงพาพี่น้องไปติดตามมึงกับพ่อแดงเนาะครับผมเนาะแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ครับพ่อแดงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พ่อแดงสวัสดีค่ะ
ให้กำลังใจคือเก่าล่ะครับ FC มีเขามีหลุดธรรมดาเนาะ
ครับผม
กับมีไผหูมันสิออกตัวใดล่ะครับ แต่ผีหัวขาดตัวนี้เคยบอกเลขถือ3ตัวเนาะครับพ่อแดงเนาะ
ครับผม ถือสามตัวก็ถือสองตัวก็ถือ
2ตัวก็ถือ3ตัวก็ถือโอ้ยคือคักแต่ก็ต้องบ่พลาดมาตามต่อพ่อแดงเนาะครับเนาะ
ครับ
กดไลค์กดแชร์ครับ FC เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับเนาะ เอาพ่อแดง เขาเรื่องเล่ากันเลยครับ
ครับผม
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา
ครับ
เขาเลยครับเบ้าสู่ FC ฟังในไปเมื่อไหร่ครับพ่อแดงไปเอาเลขนี่
ไปขึ้นบรรพาครับ
ไปขึ้นวันพระเลยบ่ครับ
ครับผม
อืมครับ
ผมไปนั่งอยู่หันละก็เพื่อนนั่นละ
ไปผู้เดียวอีกคือเก่า
ครับ
ครับผม
ไปได้คนกับ บ่สบายใจ
โอ้มันเสียงดังอึกทึกรบกวนบ่ครับ
ครับ
ครับผม
แบบว่าเฮาบอกกันก็เพิ่นบ่ฮู้เรื่องกัน
โอ้เว้าบ่ฮู้เรื่องกัน
ครับแบบว่าผู้นั้นก็สิมาสวนผู้นี้ก็มาสวนนะ ต้องนั่งโตโตโต
ต้องนั่งเอาใส่สมาธิดีๆ
ครับผม ครับ
คือคักแท้ครับ
นั่งเฮียกันเลยล่ะครับผม
ครับโอ้ยครับคักคักคัก
เพิ่นว่าคือบ่ไปหาอันผู้เพิ่นผูกคอตายนี่เพิ่นว่า
อ้าวบ่
อยู่บ่ไกลกันดอกอยู่ข้างๆกันนี่ละเพิ่นว่า
ผู้ผูกคอตายก็มีบ่นี่
มีอยู่ครับ
โอ้ครับครับ
มื้อหน้าผมจะสิไปนั่งนำเพิ่น
โอ้มื้อหน้า
ครับ
อ้าวไปให้ FC นี่เด้อ
มื้อนี้ผมได้ไปนั่งบนพระหันผมไปนั่งกับเพิ่น
อืม
หมาเนี่ยเห่าสั่นทั้งเนื้อเลย
ครับ
เบิดในโรงเลย
ในดงเลย
ครับ
หมาเห่าหมาหอน
ครับผม
ครับ
พูดไปนั่งเอามืออื่นซะเป็นหยังล่ะพ่อแดง กับผีหัวขากับผูกคอตายนี่เนาะ
คือ
ผี
ครับ
โอเค
ใจโหง
ผีตายหงคือกัน
ตายโหงคือกันเดี๋ยวผูกคอตายเนาะ
เอาว่าเรื่องของผีหัวขาดนี่ก่อนครับ
แบบว่าผมกลับไปนั่งนำเพิ่น
เป็นยังไง ครับผม
นั่งนำเพิ่นนั่น นั่งสองคนดอกกับเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็ได้เขียนเด็กใส่ขีดินให้
เขียนใส่ในขีดินเลย
ครับ
โอ้
481
481
ครับสองตัวนี่73ครับ
73
ครับ
2ตัว73
ครับ
3ตัวนี่481
ครับผม
ครับผมบ่พลาดแท้ตัวครับ
บ่ครับ
อืม
เพราะว่าเพิ่นให้มาหลายเทื่อแล้วบ่เคยพลาดนะ
ครับ
มาหัน เพิ่นอยากกินหัวหมู ยังอันนี้อยู่เนาะ
หัวหมูสองหัวเนาะ
ครับ
โอ้ผิดพลาดแต่เฮาบ่แปลเอา
ครับ
ก็บ่อยากแปลนี่แหล้วแนวเพิ่นบอกแล้วเนาะครับ FC
ครับผม
แต่นี่เพิ่นให้เขียนให้เลย
ครับบาดนี้เพิ่นเที่ยวนี้เพิ่นเขียนให้เลย
เขียนให้เลย
ครับ
เหยียบไว้เลย
จ้าเลย
เหยียบไว้เลยบ่
น้อยเหยียบไป สิไปเหยียบอยู่กองสลากให้พร้อม
อืม
ตัวนี้นั่น
ครับ
481 ครับอัน3อ้วน73
เหยียบ เหยียบไว้เลยบ่ให้ไผไปไสรอด
ครับผม
ครับ
บ่ให้พลาดเด้อว่าซั่น
อู้แนวนี้แล้วครับ FC จังมักเนาะ จังรวยเลย
นี่ล่ะเพิ่นว่าบ่ให้พลาดเด้องวดนี้
บุกกองสลากเลย
ครับ
อู้คือคักแท้พ่อแดง
อย่างว่าผมว่าโอ้ อัน ไปนั่งอยู่หันกับเพิ่นหัน หมาเห่าหมาหอนนะ ใจก็บ่อยากดีปานใดแล้วเนาะเขาเบิ่งอยู่ขี้ดินเดียว
อืม ครับ
เมื่อก็เด้อ
อืม
สิเมื่อนี้จากได้เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็ได้มุดลงไป
หมดลงไปในดินในโลงเลย
ครับ
อ้าถูก อ้าวบาดนี้หลวงปู่เพิ่นได้ไปถามหลวงปู่บ่ครับว่าเลขมันตรงกันบ่หลวงปู่ที่เป็นเขาซ่านนั่งสมาธินะครับ
เพิ่นก็ไปหาผม
ไปหานำกันอยู่
ก็ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
ครับ
481นี่
ครับ
กับ73นี่
ครับ
ครับอ้าว FC ได้ตัวเดียวกันกับพ่อแดงมากเลยเด้อครับเนาะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่16สิงหาคมพศ2568ครับต้องมีสามดาว ถามมึงครับ
ค่ะ ผีปู่มาหาหรือยังคะพ่อแดง
บ่ครับ
บ่มา
บ่มา
บ่
เอาแต่ผีหัวขาดนี่แหละเนาะ
เพราะว่า
มันจัง
เพิ่นก็บ่ค่อยมาหาผมปานใดล่ะเดียน
โอ้ครับครับ
อันคือเพิ่นก็เคยมาเนาะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นบ่ค่อยมาหาผม
อืมครับครับ อ่ะ
โดนๆพุ่นน่ะจัง
โดนๆจังมา
ครับ
อ้าวบ่เป็นหยังผีหัวขาดนี่ก็แม่นครับ FC ต้องมาติดตามกันเบิ่งครับ ว่าสิเป็นจังไดครับต้องเอาคืนเนาะพ่อแดงเนาะ
ครับผมต้องเอาคืนงวดนี้
เอาคืนเอาคืน
ครับ
เอาให้กำลังใจพ่อแดงคือเก่าครับขอบคุณครับพ่อแดง
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของพ่อแดงประจำของงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568เนาะครับผมเนาะเพิ่นไปนั่งเอาวันพระครับผมไปนั่งเอาก็ผีหัวขาด เขียนใส่กิดินให้3ตัวเด็ดๆเลยครับผมท่านผู้ชม 481 481 กับ 73 เด้อครับผมท่านผู้ชมเพิ่นว่าเดี๋ยวต่อไปสิไปนั่งเอากับผีผูกคอตายให้เพิ่นว่า เนาะครับผมเนาะลองเบิ่งครับผม ลองเบิ่งอีกสักครั้งหนึ่งครับผมเลขผีหัวขาด 481 กับ 73ไผมากะแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผมท่านใดแคปบ่เป็นก็เอาสมุดปากกามาจดไว้ครับผมเนาะสุดท้ายนี้ท่านใดมาชมคลิปนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน ซื้อ 481 ให้ถือ3ตัวตรงๆ 73 ให้ถือจังๆมีเงินมีค่ำกันสุขสุขคนคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าก่อนจากกันครับผมท่านผู้ชมพระเจ้าเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาซอยขายสีผึ้งน้องช้างท่านใดเอาไปซอยขาซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผม
สีเผิงน้องช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ค้าขาย เรียกเงินเรียกทรัพย์ หรือว่าโชคลาภ ตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องช้าง เมื่อวานนี้พ่อเทืองเดินทางไปหาปู่ ปู่ให้ตะกรุดมา ในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี แม่ญิงเห็นแม่ญิงฮัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมีเอฟซีเพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพ่อเทือง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขาย พ่อเทืองเอ้ย ว่าซั่น พอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้น ทันตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะ ท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้าง เลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี้หอม หลวงปู่สมเด็จรุ่น หลวงปู่ดู่ หลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่ เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชา หรือนำไปติดฮ้านติดบ้านติดเฮือน ไปบ้านในเฮือนก็ในรถก็ดี ที่เป็นสิริมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ มีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้น คือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจ สิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง อันนี้น้องช้างแฮ่งเป็นสัตว์ที่สูงกว่าปราสาท ก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคล ให้เชื้อติดไป ติดเหมือติดเหนือไป มันรักษาหลายอย่าง ก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใด คุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมา ไปได้งาช้างมา ลูกจะมาบดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้น
ครับ
เป็นสั้น เป็นนั่น ก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิ่ง อันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ
มีพุทธคุณในโต มีอิทธิฤทธิ์ มีอำนาจ สามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์ สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน้องช้าง มีหนังช้าง มีงาช้างแล้ว เพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำ บักตูมกินเนื้อเฮานี่ ฝากตูม คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสม แต่ว่าออกสีเขียวนำ นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บาดนี้พอตาปูนบ่เอา เพิ่นว่าเอาอีก ฝากยอ ต้นยอคือบุกบ้านบุกเฮือน ต้นยอ เอาขึ้นคือยอ นั่นฝากยอ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้ว เอาฝากคูน คูนบาดต้นคูนต้องเอากับฟ้าผ่า ก็ไปได้โรงเรียนนี่มา นี่คือใบคูน นี่มันไม่คูณ
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับ เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมีอยู่กินสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาด
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้อญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไสปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ขี้หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา